ไอ้อย่างการนะ การอภิปรายไม่ไว้วางใจนะ วันนี้คนที่เป็นประเด็นประเด็นเนี่ย คือคอรอมอไม่มีผลงานเลยนะ จะว่าไปนะคอรมอไม่มีผลงานเลย แต่ถ้าอภิปรายทั้งคณะ ก็ใช้เวลายาวนาน นะแต่เลือกอภิปราย เพื่อที่จะล้มรัฐบาล แน่ๆแล้วประยุทธ์สองอนุทิน ที่เป็นเป้าหมายหลักเนาะ แค่สองคนนี่แหละ ส่วนคนที่เหลือนะที่ผมดูนะก็ มีใครครับ อนุทิน ก็ไม่มีประเด็นอะไรเลยตอนนี้มันไม่มีผลงานไง นะจุลินเหรอก็ไม่เห็นมีอะไร อะไรนะ เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่มีอะไรอ่ะ บิ๊กป้อมเหรอ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ผมถามจริงเอานะ การอภิปรายบิ๊กป้อมนะ ผมเห็นที่ทะเลาะกันนะเรื่องอภิปรายบิ๊กป้อมกับธรรมนัส อภิปรายบิ๊กป้อมเนี่ย บิ๊กป้อมก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยเนี่ย จะอภิปรายเรื่องไหน แทบจะไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน เสียเวลาครับเปล่าเดี๋ยวแกก็ลุกขึ้นมา ทั้งหมดที่พูดมาไม่เป็นความจริง เสียเวลา เสียเวลามากเลยนะ ใช่ไหม อภิปรายธรรมนัสเหรอ ผมก็ยังเห็นก็มีผลงานอะไรอ่ะ ก็ไม่เคยทำงานทำการอะไรอ่ะ ถ้าจะอภิปรายนะก็ต้องอภิปรายทั้งคณะว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่มีผลงานเลยเลย บริหารงบประมาณ ไม่มีผลงานอะไร ใช่ไหม หรือ ถ้าจะเอาแบบล้มรัฐบาลก็ต้องเลือกแบบ ถล่มแบบ คนเดียวไปเลยประยุทธ์ไปเลย ยิ่งตอนนี้โควิด ใช่ไหม อภิปรายเรื่องเศรษฐกิจแม่งก็อภิปรายไม่ได้ นั้นก็ต้องหวดสองคนพออนุทินกับ กับประยุทธ์มีแค่นั้นแหละ แต่วันนี้ผมเห็นทะเลาะกันเรื่องจำนวนคนอภิปรายไง ผมก็เลยไม่รู้ว่าตกลงเป้าหมายของการอภิปรายนี่คืออะไร ต้องการลากไส้เพื่อให้ประชาชนเห็นความล้มเหลวของรัฐบาล ก็หวดที่หัวหน้ารัฐบาลคนเดียวไปเลย กับอีกคนหนึ่งสองคนพอ นะ ผมว่านะถ้าจะอภิปรายกันนะ อย่างบิ๊กป้อมจะไปอภิปรายอะไรวะไม่เห็นมีงานอะไรทำตำแหน่งรองนายกก็ไม่ได้มีบทบาทเป็นชิ้นเป็นอัน นะผมก็เลยมองดูว่าวันนี้ นะ คุณ ก้าวไกลบางครั้งก็การเมืองเยอะไปเปล่าวะ นะครับ เออ ถ้าจะล้มรัฐบาลนะ ผมว่าสองคนพอแล้ว คนอื่นแม่งไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันอยู่แล้ว มันก็เลยจะเล่นกับเรื่องทุจริตมันก็มันก็ไม่มีประเด็นฉาวโฉ่ขึ้นมาใช่ไหม นั่นก็จะไอ้ที่แน่ๆวันนี้คือเรื่องโควิดนี่นะกับการล้มเหลวของบิ๊กตู่นี่นะผมว่าสอง สองคนนี้พอ เอาแบบให้หนักๆไปเลย ใช่ไหมส่วนคนอื่นปล่อยแม่งไปเลย ถ้าจะอภิปรายคนอื่นเรื่องผลงานนะผมว่าแม่งต้องยกทั้งคณะ เพราะแล้ว คนหนึ่งก็ไม่มีผลงานหาเลยรัฐมนตรีศึกษารัฐมนตรี แรงงานก็ไม่มีอะไร วัฒนธรรมก็ไม่มีหาอะไรใช่ป่ะ นั่นผมไม่อยากให้การเมืองเยอะจนบางทีผม ผมว่ามันกลายเป็นว่าเราตีกันเองอะ ประชาชนแม่งเริ่มรู้สึก ผมนะไม่ผมไม่ได้สังกัดจริงผมเชียร์ก้าวไกลซะด้วยซ้ำอะ แต่พอผมมองว่าเฮ้ยบางทีเนี่ย ความนิ่งนะ ผมยอมรับว่าก้าวไกลเนี่ยกัดไม่ปล่อย ลุยดีนะแต่ว่า บางทีนะ พรรคเดียวมันก็ไปไม่รอด บางทีมันก็ต้องมีพวกบ้างนะ ยกเว้นคุณจะถล่มทลายเลยนะ คุณจะไม่มีพรรคพวกเลยก็มันก็ลำบากนะ ส่วนเพื่อไทยแม่งวันนี้ผมก็ยังไม่รู้มึงจะเอายังไงวะนโยบาย ไม่รู้ใครเป็นหัว ใช่ป่ะ คือเพื่อไทยวันนี้มันควรจะต้อง รีฟอร์มพรรคได้แล้ว เพราะว่าผมดูวันนี้นะมันไม่มีไม่มี หัวหน้าพรรคก็เฉยๆเงียบๆเลขาพรรคก็งั้นๆอ่ะ ใช่ไหมการทำงานเพื่อประชาชนก็ไม่มีอะไรสักเท่าไหร่ ผมว่าผมก็ประทับใจอยู่เพื่อไทยนะพรรคใหญ่ก็มีแค่คุณสุทิน คุณโจ้ ครับ หมอชลน่านใช่ไหม ก็มีกี่คนแต่ส่วนคนอื่นผมว่าแม่งไม่มีอะไรเลย หรือว่าจะดันคนรุ่นใหม่มานะเพื่อจะ ก็ไม่ชัดเจนอ่ะ มันควรจะต้องเริ่มทำงานแล้วนะ ใช่ไหมวันนี้คุณหญิงหน่อยเขาก็เริ่มทำพรรคแล้วใช่ไหม ก็เลยเออกูแม่ง มองไม่เห็นอนาคตเลยเว้ย กับประเทศนี้ ตำรวจมันก็ อิงอำนาจ ผมก็เลยหมดแรงอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรนะก็วนเวียนอยู่เรื่องเดิมๆเดิมๆประเด็นทำมาหากินก็นึกไม่ออกแล้วตอนนี้ เออว่าเดี๋ยวมีวัน พรุ่งนี้สามทุ่มนะครับ ก็เชิญด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะครับ เป็นมาพูดถึงเรื่องระบบอะไรวะ ระบบอะไรวะ นะครับพรุ่งนี้สามทุ่มนะ เชิญด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง มาพูดเรื่อง เอส ดี จี อาชีพแห่งอนาคตที่ใครทำก็ประสบความสำเร็จนะครับ งั้นพรุ่งนี้นะถ้าเกิดใครว่างนะ สามทุ่มนะ ก็เรียนเชิญนะเรียนเชิญที่ห้องตะลุมบอลนะครับในคลับเฮาส์นะครับ มีเชิญด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์วีรณัฐโลจนะประภานะครับ นะจะมาพูดในหัวข้อ เอส ดี จี เอส อาชีพที่ใครทำก็ประสบความสำเร็จ เอส ดี จี เอส คืออะไรเรียกให้เข้าใจง่ายก็คืออาชีพแห่งอนาคต เป็นบทสรุปจากการสำรวจของสหประชาชาติ ถึงปัญหาที่ประเทศสมาชิกทั่วโลกประสบและต้องการให้แก้ไข มีทั้งสิ้น สิบเจ็ด เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนน่าสนใจและมีประโยชน์มาก นะครับคุณว่านน้ำนะเป็นคน เสนอมานะครับ ก็ว่าได้คิวมาสามทุ่มวันพรุ่งนี้นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับใครว่างมาฟังดูนะผมก็ผมก็ยังไม่รู้นะ ผมยังไม่เคยผมก็ไม่มีไอเดียอะไรเท่าไหร่แต่ว่า มีคนบอกว่า เป็นมีประโยชน์ฟังแล้ว ได้แนวคิดเลยว่าบางทีเราอาจจะมีของดีอยู่กับตัวนะ แต่เราไม่รู้จะไปทำอะไรกับมันแต่ถ้ามาฟังอันนี้อาจจะทำให้ สามารถนำสิ่งที่ตัวเองมี จุดเด่นที่ตัวเองมีไปต่อยอด ไปเป็นอาชีพแห่งอนาคต ผมก็เลยเอ้ยน่าสนใจดีนะ บอกตรงนี้ผมยังไม่มีอะไรในหัวกับหัวข้อนี้นะ แต่ว่าเป็นอาชีพแห่งอนาคต โดยการพยายามมอง มองถึงความต้องการของอนาคต ทำไมกาแฟคั่วอ่อนหาดื่มยากจังครับพี่ เดี๋ยวไปเอาทีละเรื่องเนาะ นะอันนี้นะคือเรื่องวันนี้นะครับ ก็เป็นการที่ด็อกเตอร์ท่านนี้จะมาพูดถึงอาชีพที่อยู่ในอนาคตอ่ะ การเอา สมบัติที่เรามีหรือว่า สิ่งที่เรามองข้าม มันอาจจะเหมาะกับ การที่พัฒนาเป็นอาชีพในอนาคต ผมก็เลยอยากจะรู้กันว่าพรุ่งนี้มันจะมีอะไรดีตอนสามทุ่มนะอย่าลืมนะ แจ้งให้ทราบ นะครับ เออ อันนี้เอามีคนถามเรื่องกาแฟคั่ว คั่วอ่อนเนี่ยนะ มันไม่ค่อยมีใครทำ คนไทยนะ ชอบกาแฟขม มันเป็นความ เนื่องจากสมัย เอานี่ผมเล่าให้ฟังนะมันจะได้เข้าใจนะ คือคนไทยดื่มกาแฟไม่เป็น นะครับ มีคนประมาณนั้นผมว่าไม่เกิน ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ที่ดื่มกาแฟเป็นในประเทศนี้นะ ส่วนใหญ่ดื่มกาแฟไม่เป็นเลย มีคนไอ้พี่มาร์คชอบกาแฟเหรอเดี๋ยว พาไปดื่มกาแฟร้านนี้อร่อยมากอร่อยมาก ผมก็ไปมาหมดนะผมไปต่างจังหวัดนะ พอมีใครเห็นผมไปก็จะพาผมไปดื่มกาแฟ นี่ร้านนี้ดังของจังหวัด ผมไปถึงนะ ก็เป็นร้านที่ มันอร่อยในแบบของเขาอะ อร่อยในแบบเขาคือ เป็นกาแฟเย็น แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะหวานมัน แล้วก็เข้ม ขมอ่ะอันนี้ขมดีกว่าไม่ใช่เข้ม ขมเนี่ย เจอกับนมข้นหวานอ่ะ ความขมของกาแฟที่คั่วไม่ไหม้นะ นะมันก็ เจอกับนมข้นหวานแล้วก็นมข้นจืด ที่มีทั้งความมันความหวานมันแล้วก็ ขม มันกลายเป็นความกลมกล่อมที่ลงตัวนะ แล้วใส่กับน้ำแข็งเย็นๆนะ ชื่นใจมากเลย ดังนั้นไอ้ความอร่อยของเขาคือตรงนี้ครับ แต่สำหรับผมความอร่อยของกาแฟเนี่ยมันไม่มี นะครับกาแฟไม่มีกาแฟอร่อย นะกาแฟที่กินแล้วอร่อยไม่มี แต่กาแฟดีกาแฟคุณภาพดีกาแฟเพื่อสุขภาพ อันนี้มี อ่า ฉะนั้น ดีไหมคุยเรื่องนี้ผมก็ยังไม่มีเรื่องจะคุยนะก็ถือโอกาสคุยเรื่องนี้เป็นความรู้เป็นความรู้นะว่า เนื่องจากในอดีตกาแฟเป็นสินค้าที่ราคาแพง ใช่ไหมต้องนำเข้าจากต่างประเทศเรายังปลูกกาแฟไม่ได้ กาแฟที่มาถึงเมืองไทยเนี่ย จึงเป็นกาแฟที่แบบ ข้ามน้ำข้ามทะเลมา แล้วก็มาคั่วกันในประเทศไทย เนื่องจากราคาแพงและเป็นกาแฟที่คุณภาพมันไม่ได้คัดอะไรหรอก ใช่ไหมเอามาเป็นกาแฟโบราณ บางทีมาคั่วผสมกับอะไรเม็ดมะขาม คั่วให้มันไม่ไหม้ขมๆนะ บางทีเป็นยางเหนียวเลยนะคุณเห็นไหมกาแฟโบราณอ่ะคุณเปิดถังมาสมัยก่อนบ้านผมเคยขายกาแฟเนี่ย เปิดถังมานี่กาแฟที่เหนียวเลยนะใช่ไหมเป็นกาแฟที่คั่วจนขมปีเลยแล้วก็บางทีเป็นยางเหนียวเนี่ย แล้วก็ใส่น้ำร้อนถุงยานเป็นนมยายนะครับ แล้วก็ลวกแล้วก็ชงกับนมข้นหวาน นั่นคือกาแฟโบราณ ความอร่อยของกาแฟโบราณคือขมขมมากแก่ๆอะไรเงี้ย แล้วกินกับนมข้นหวาน ใช่ไหมครับ มันก็กลายเป็นความอร่อยแล้วคนไทยก็ติดนมข้นหวานคนไทยเป็นคนติดหวานอยู่แล้วไง ดังนั้นคนไทยก็เลยจะกินกาแฟแบบนี้ไปอย่างยาวนานวันนี้หลายคนยังเลือกหากาแฟโบราณใช่ไหม มีกาแฟรุ่นใหม่ๆมาแต่ว่าคนไหนบอกเอากาแฟสูตรโบราณเนี่ยขายดีนะ เพราะคนไทยยังติดความหวานมันของนมข้นหวาน เห็นไหมครับ นั้น กาแฟส่วนใหญ่เนี่ยการคั่วกาแฟให้ขมเนี่ยมันง่ายที่สุดแล้ว ถ้าการคั่วกาแฟให้มัน เป็นคั่วกลางหรือคั่วอ่อนเนี่ยคั่วยาก เพราะว่าเม็ดกาแฟมันจะสุก ไม่เท่ากันนะถ้ายิ่งเป็นกาแฟที่เม็ดขนาดไม่เท่ากันเนี่ยเม็ดเล็กแม่งไหม้ ใช่ไหมไอ้เม็ดใหญ่ยังไม่สุกอะไรเงี้ย บางทีก็ กาแฟที่ไม่ได้มีการคัดเลือกมาอย่างดีเนี่ยมันมันมีทั้งเม็ดใหญ่เม็ดเล็กมีมอดมีแมลงมีลา การคั่วกาแฟให้มันไหม้ไปเลยจบ ไม่ต้องไปสนใจแล้วนอกจากความขม แต่ถ้าเป็นกาแฟดีๆเนี่ยเขาจะคั่วกลางๆคั่วอ่อน เพื่อเขาจะรักษาความหอมของกลิ่นดอกไม้ กลิ่นผลไม้กลิ่นน้ำผึ้งอะไรพวกนี้เก็บไว้ แต่ว่ากาแฟพวกนี้จะต้องถูกคัด จะต้องถูกตาก จะต้อง เลือกเม็ดไซส์เท่ากันแล้วก็มีกระบวนการแปรรูปเม็ดเนี่ยโอ้มันวุ่นวายอ่ะมันเสียเวลาด้วยแล้วมันก็แพงพอแพงเนี่ย มันก็ขายยากไง คนไทยก็เลยเลือกที่เอากาแฟแบบ กาแฟ คั่วแม่งไม่ไหม้นะนะจบเลย ไม่ต้องพิถีพิถันมากมีเปลือกมีเปลือกปนมาก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ นี่ไง นะเพราะฉะนั้นพอเป็นกาแฟคั่วกลางอ่ะหนึ่งหาคนกินน้อย สองแพง มันก็เลยไม่ค่อยมีใครอยากทำออกมา แล้วที่ดูคนที่กินกาแฟเป็นมีไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะกินกาแฟใส่ น้ำตาลใส่นมใช่ไหม คนที่กินกาแฟแบบเพื่อสุขภาพน้อยมาก ยิ่งพอเจอกาแฟเปรี้ยวเนี่ยพอคั่วคั่วอ่อนเนี่ยมันเปรี้ยวอยู่แล้ว กาแฟคั่วอ่อนจะเปรี้ยว พอคนคิดว่าเอ้ยเปรี้ยวแม่งไม่ดีละกาแฟไม่ดี นะ ก็เลยไม่ค่อยมีกินนั้น ตลาดมันเล็กมาก อาจจะหากินยากหน่อย คั่วก่อนอ่อนเอามาดริปนะคนกินกาแฟดริปบางทีก็น้อยอยู่แต่นี้มีเฮออยู่พักใช่ไหม ไอ้พวกที่เฮอนะบางทีแม่งก็กินกาแฟไม่เป็นมันก็พอเจอกาแฟเปรี้ยวมาแม่งก็ร้องเจี๊ยกกันหมดอ่ะ แล้วมันก็เลือกกาแฟขมๆอีกไอ้ห่า กาแฟดริปเนี่ยเขาต้องการความหอมชื่นใจมันนะ ใช่ไหม พอเป็นกาแฟเปรี้ยวหน่อยแม่งก็ไม่กินอีกไปเอากาแฟคั่วเข้มมามาดริปโอ้โหแม่งไปกันใหญ่เลยอะนะนั้นไอ้คนที่ตั้งใจทำกาแฟดีๆก็หมดแรงหมดแล้วหมดกำลังใจแล้วเอากาแฟดีๆไหมมันดริปมันก็ไม่ดริปมันเอากาแฟเฮงซวยมาดริปกินกัน และยิ่งขมยิ่งดีเนี่ยโอ้โหกูจะเซ็งเลย นะครับ เนี่ย นั้นคนส่วนใหญ่นะจะกินกาแฟขม อืม นะก็เลยเนี่ย ผมทำกาแฟคั่วอ่อนคั่วกลางเนี่ยผมรู้ดีเลยว่าแม่งตลาด นิดเดียว <laughs> แล้วตอนนี้กาแฟคนดริปไม่ค่อยเหลือแล้วด้วยนะ ใช่ไหม เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปใช้เครื่องเล็กๆชงกัน นะ นั้นสายกาแฟดริปแทบไม่เหลือแล้ว